สวัสดีค่ะ วันนี้ Yai Toy ก็พามากินอีกแล้วค่ะคุณขา ตำแตงแครอท ไข่ต้ม อกไก่ย่าง เม็ดกระถินโรยแซ่บๆค่ะ แถมสปาเกตตีอีกนะคะคุณขา ใครยังไม่เคยก็ลองเด้อ แซ่บหลายนะคะ Yai Toy พากินนะคะ สวัสดีค่ะ มาพ้อ Yai Toy อีกแล้วค่ะ มื้อนี้ Yai Toy พามาลอยกินในครัวอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ได้หยังได้หยังค่ะ ตำสปาเกตตี้ในตำนาน Yai Toy กำลังจะกลับมาอีกนะคะคุณขา ตำแตงแครอทโรยเม็ดกระถินค่ะ แซ่บๆ จวดๆ ยอดกระถินก็มีค่ะ มื้อนี้ Yai Toy ตั้งกล้องลายตั้งอีกค่ะ เพราะว่าลายขวางมันเห็นบ่ชัดเนาะ นั่งกินในครัวที่มันบ่หลายเนาะ มากินนำกันค่ะ ยอดกระถิน บักกระถินอ่อนคือเก่า มีไก่ย่างนำหน่อยหนึ่ง ไข่ต้มนะ ช่วงนี้บ่มีข่าวก็สิเป็นแนวนี้ไปเรื่อยๆ เนาะจ้าเนาะ มาจวดๆ บ่มีข้าวปุ้นค่ะ อยู่ต่างแดนไม่มีข้าวปุ้นนะคะ Yai Toy ก็ใช้สปาเกตตี้แทน กินแซ่บๆ นำกันค่ะ มาจวดๆ เอาไข่ต้มก่อน ขออนุญาตใส่มือแล้วจ้ะเนาะ มือนี่แหละแซ่บ แขนไข่ เครื่องปรุง Yai Toy บ่หลายดอกจ้ะ แซ่บอยู่ แซ่บตามภาษาต่างแดนจ้ะ เม็ดกระถิน เผ็ด ไผบ่ทันเคยลอง ลองเด้อ เส้นสปาเกตตี้ แซ่บบ่ มันก็แซ่บอยู่จ้ะ แต่ว่าเส้นสปาเกตตี้มันสิแป้งหนักกว่าข้าวปุ้นเนาะ ก็กินแก้ขัดได้ มือยาวแล้วบัดนี้ ยาวๆ จวดๆ แซ่บครับ แซ่บ ปลาร้า ปลาร้า ฉีกปลาแดกปลาซาดีนจ้ะ แซ่บๆ ติดใจ คุณผู้ชายเคยกินแอนโชวีแล้วจ้ะ มันจะคือๆ กัน ปลาชิ้นอ่อน แซ่บ อกไก่จ้ะ กิว แซ่บ แต่ว่าน้ำมันสิบ่สีตัวคือจั่งปลาร้าบ้านเฮาจ้ะ นอกจากเครื่องปรุงต่างแดน กินจั่งซี้ก็อิ่มแล้วจ้ะ เผ็ด ผักแซ่บ ซดน้ำ แข่งถาดสด มีแฮง ไปกินแนวแซ่บๆแล้วมีแฮงจ้ะ ถั่วลาว กินหยัง <coughs> กินหยังก็บ่แซ่บบ่ส่วงคือแนวนี้ <laughs> ไก่เป็นหมัน เผ็ดน้ำมูกย้อยละบาด เม็ดกระถิน ขอโทษขออภัยค่ะ น้ำมูกย้อย น้ำมูกย้อย ผักแซ่บ ไก่กับไข่ Yai ต้อยบ่หมดแล้วจ้ะ อิ่มอ่ะ ผักอีกสักคำหนึ่งเนาะ ซดน้ำ ปลาร้า ตอนปลาร้า ว่าสิเซา เห็นน้ำแล้วเสียดายเนาะ พ้อกันคลิปหน้า ว่า Yai ต้อยสิได้กินหรือได้คาวเนาะค่ะเนาะ กะพ้อกันคลิปหน้า สวัสดี